ยำอย่างเดียวมึงอีปากแม่ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันหยุดนะคะ ทุกคนค่ะตื่นเช้ามาเบลก็จัดแจงลูกเต้ากินข้าวกินน้ำทำการบ้านอะไรเรียบร้อยล้างหน้าแปรงฟันใส่เสื้อผ้านะคะเขาก็ enjoy เล่นอยู่ในบ้านกันไปนะคะ เบลก็มาซ่อมไม้กวาดทุกคนเบลไปกวาดไม้กวาดบ้านตอนเช้าใช่ไหมทุกๆเช้าจนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเบลก็จะกวาดบ้านเห็นมันสกปรกเบลก็จะกวาดบ้าน เหมือนเราใช้บ่อยหรืออะไรยังไงทุกคนค่ะซื้อมาตั้งว่า100ล่าสุดไอตัวที่ว่ามันเป็นกวาดกวาดอะมันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าไม้มันหลุดทุกคนไม้เหมือนไม้ไผ่มันแตกอะมันไม่คงทนสักเท่าไหร่เบลก็เลยเอาไม้อันใหม่อะมาใส่อันที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ เอามา adapt ทำใหม่นะทุกคนว่าเดี๋ยวว่าจะไปซื้อใหม่ แต่ก็อุ๊ยอันนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะเราก็เลยแบบเออเอาลองดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะทุกคนก็ตอกตะปูใส่แล้วก็หาอะไรมายึดไว้ให้เขาแน่นๆเนาะมันจะได้แบบไม่แบบว่าหมุนไปหมุนมาแล้วมันก็จะหลุดออกจากกันไงเบลก็ซ่อมเอาเลยค่ะทุกคนค่ะซ่อมเอาเลยเฮาบ่ได้ไปใส่อยู่แล้วค่ะบ่อยากซื้อเนาะคนขี้งกก็ลองเบิ่งตัว <laughs> ช่วงนี้อากาศก็ครึ้มๆนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศลมหนาวมากเลยเมื่อคืนเนี่ยแล้วก็มาดูพยากรณ์อากาศตอนเช้าเขาบอกว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะทุกคนเหมือนฝนจะเอาลมหนาวมาส่งนี่แหละ วันปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วนะ ทุกคนอู้เดินทางมาเร็วเหมือนกันเนาะก็แป๊บเดียวก็เนี่ยแป๊บปึ๊บปั๊บไวแฮงชาฉันก็เลยสิแบบว่าโอ้ยคือสิแบบโอ้ยบ่ได้แล้วไปแล้วปีนี้ก็ไปแล้วยังบ่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ยังแบบมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาอยู่หยังก็ได้ <laughs> หมายถึงชีวิตนะทุกคนบ่ทันได้ก้าวไปทางไหนอยู่แต่ว่าก็ดีกว่าจุดเดิมแหละอะไรก็แล้วแต่ก็ย่อมือใส่หัวโลดได้เราได้รับสิ่งนี้มันก็ดีเท่าไหร่แล้ว ดีกว่าเฮาไปอยู่ในจุดหม่องนั้นที่มันแบบว่าอึดอัดใจนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็พูดถึงตัวเองเนาะไม่ได้มาแบบว่าพูดหรือว่าอะไรกระทบกระทั่งแบบจะเป็นนักจิตวิทยาสอนใครอะไรเงี้ยแต่ก็พูดมาในความรู้สึกของตัวเองแค่นั้นแหละว่าเราเจอแบบนี้ก็ดีสักเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราไปเจอแบบคนอื่นอ่ะโอ้ยเขาจะรับได้บ่เราจะอยู่ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็พูดให้กำลังใจตัวเองหรือหลายๆคนที่เข้ามาฟัง ก็ได้กำลังใจจากเบลไปด้วยก็เห็นหลายๆคนทักเข้ามาแบบพี่มีกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจเบลก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆทุกคนเองก็เป็นแรงบันดาลใจให้เบลเหมือนกันนะคะเราก็สู้ๆกันไปเนาะทุกคนคนเบิดลมหายใจก็คือคนบ่สู้แล้วเท่านั้นนะคะเฮายังมีลมหายใจอยู่เฮาก็สู้กันต่อไปนะคะทุกคนค่ะคาดอันเนี้ยเบลเข้ามาในบ้านหลังเนี้ยเบลก็เจอนะทุกคนคือเบลคิดว่าลุงเบลแกน่าจะทำไว้แต่ว่าคาดอันเนี้ยมันก็ตั้งนานแล้วนะทุกคนไม้มันเริ่มสึกหรอแล้วมันแตกแต่ว่าเบลก็ยังใช้อยู่ มันยาวใช่ไหมเวลาที่เรา กวาดอะไรหรือกวาดอะไรไกลๆเราเหวี่ยงไปได้เลยแล้วก็ดึงมาเลยนะมันยาวดีเบลชอบเบลก็เลยยังเก็บไม้มันไว้อยู่เบลก็เอามาซ่อมเอาตรงไหนมันแตกเบลก็เอาเชือกเอาอะไรมารัดเอาทุกคนซ่อมไม้กวาดกับคาดเรียบร้อยเราก็จะมา เคลียร์ตรงนี้ออกนะคะทุกคนค่ะเป็นต้นมะม่วงที่เราตัดมาวันนั้นแหละทุกคนเบลก็จะเอาออกมาไว้ฝั่งนี้ส่วนต้นมะม่วงอ่ะพวกก้านพวกกิ่งอะไรมันเบลจะตัดไว้เป็นฟืนส่วนใบส่วนอะไรเราก็จะเอาไปไว้ตรงที่ว่าเราทำปุ๋ยย่อยสลายให้เขาย่อยสลายเองเบลไม่ได้เอาแบบว่าเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่นะทุกคนก็วางไว้เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปเองทุกคนมันก็จะเป็นฝอยๆนั่นเราเอาไปใส่ต้นไม้ใส่ แปลงผักของเราก็จะสวยงามแต่ต้องใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายส่วนมุมนี้เบลจะเอาดินที่ว่าเราสั่งมาวันนั้นแหละทุกคนเบลอะถ้าจะให้เขาถอยรถเข้ามาเทดินใส่ตรงเนี้ยเราจะต้องสละมุมที่ว่ามันเป็นศาลาตรงนั้นอะทุกคนเราต้องสละออกถ้าเราไม่สละออกอะมันจะชนแล้วก็ถ้าเราขยับเข้ามาในบ้านนะปูนในบ้านมันก็จะแตกวันนั้นที่รถไถเข้ามานะทุกคนรถไถแบบ รถไถปกติเลยที่เขาเอาไปไถตามสวนน่ะ ปูนยังยุบลงเลยทุกคนปูนแตกเลยนะเบลก็เลยไม่ให้เขาเข้ามาก็เลยว่าเดี๋ยวแบบ เราก็เทไว้ตรงนี้เราก็อาศัยแบบว่าขนดินเอาแล้วกันนะคะทุกคนค่ะส่วนตัวเบลยังไม่ได้แบบว่าเทซะทั้งหมดเทซะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเบลจะเทสักเล็กน้อยแบบค่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่ได้เอาแบบมากมายเบลจะเทใส่ตรงนั้นแล้วก็จะปลูกต้น ข้าวเม่ายักษ์ที่เราซื้อมาจากตลาดในตัวอำเภอเมืองนั่นแหละทุกคนก็จะเอาดินใหม่ไปใส่เขาสักหน่อยแล้วก็เทดินให้มันเยอะๆสักนิดนึงแล้วก็ปลูกต้นข้าวเม่านะคะทุกคนมันก็จะทำให้ต้นข้าวเม่าของเราอ่ะเจริญเติบโตเบลก็ปลูกห่างออกจากต้นมะม่วงต้นใหญ่แล้วก็ห่างจาก ต้นมะพร้าวประมาณเกือบ2 เมตรครึ่งนะทุกคนมันก็ห่างกันอยู่แต่เบลก็ปลูกไปตามจินตนาการเราเนาะว่า ต้นไม้มันก็จะประมาณนี้ ถ้ามันโตขึ้นมันต้นข้าวเม่ามันไม่ได้ต้นเล็กนะทุกคนมันก็ต้นใหญ่เหมือนต้นมะม่วงเลยแหละ ถ้ามันมีมาอยู่ตรงเนี้ยเบลคิดว่ามันก็คงจะดีเนี่ยเบลเอาดินมาเทใส่ประมาณ10รถ10คันสีส้มที่เบลเอาขนใส่นะทุกคนเข็นมาประมาณ10รอบค่ะ เทได้แบบซ้ำนี่ละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มีไอ้คักป้า เบลจะเกลี่ยดินให้เขาไหลลงไปด้านล่างข้างบนเบลก็จะให้มันเสมอกันหน่อยนะทุกคน ส่วนต้นฝรั่งต้นเนี้ยเป็นต้นฝรั่งบ้านนะทุกคนเป็นฝรั่งขี้นกแหละ แต่มันไม่ได้เป็นข้างในไม่ได้เป็นสีชมพูนะเบลเคยกิน มันเป็นสีขาวทุกคนเบลเคยกินต้นเนี้ยเบลปีนขึ้นไปด้านบนมีอยู่ลูกเดียวแบบอยู่ตรงปลายๆด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กอะอยากกินเนาะมันไม่ได้ไปมีตังไปซื้อขนมอะไรขนาดนั้นเลยทุกคนก็ผลไม้อะไรที่มันมีอยู่ในบ้านน่ะอยากกินเท่ากับปีนขึ้นไปเอาจนได้ทุกคนเบลเกือบตกต้นไม้เกือบตกต้นฝรั่งต้นเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นต้นสูงแบบสูงมากเลยนะสงสัยลุงเบลก็คงจะมาตัดออกหรือใครไม่รู้ตัดออกแล้วก็เหลือประมาณเนี้ยเบลรดน้ำให้เขารดไปรดมามันก็ชี้ขึ้นเยอะมากตอนแรกก็นิดเดียวนะทุกคนพอรดไปรดมาก็ชี้ขึ้นเบลก็จะปล่อยให้เขาขึ้นสูงๆเลยทุกคนมันได้กินมันอร่อยมากเลยนะผลของเขาอ่ะมันจะแบบถ้ามันผิวมันจะเป็นแบบเงาเงาอ่ะทุกคนมันจะกรอบมากแล้วมันจะแบบหวานๆเปรี้ยวๆอุ้ยแซ่บหมักฝรั่งหมักซีดาต้นนี้อ่ะแล้วแซ่บอีหลีเลยค่ะทุกคนเกลี่ยดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะอุ้ยขนดินมาตั้ง10รถได้เท่านี้แหละค่ะทุกคนเบลก็จะขุดดินให้มันเป็นหลุมเนาะส่วนเราก็จะเอาขี้วัวมาใส่ก่อนแล้วก็จะเอาฟางกบด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะต้นข้าวเม่าเบลก็กะไว้แบบรับแดดรับลมอะไรตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าต้นข้าวเม่าเขาไม่แบบว่าแดดมากมายสักเท่าไหร่นะทุกคนอยู่ในพื้นที่ด้านล่างเพราะมันเป็นต้นไม้ยืนต้นที่แบบต้นใหญ่เพราะต้นจริงที่เบลไปเจอที่บ้านที่ว่าเบลเอามาขายนั่นแหละเขาก็ต้นใหญ่มากนะทุกคนแล้วแบบลมพัดมาแรงต้นมันก็หักลงมาเบลคิดว่าตรงนี้เหมาะที่สุดแล้วเพราะมันอยู่ใกล้ต้นมะพร้าวเนาะทุกคนจะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะก็ปลูกไปก่อนนะทุกคนแต่มันมาขึ้นก็ซื้อไหม <laughs> ซื้อมาปลูกไปซื้อจนรู้มาปลูกจนกว่ามันจะขึ้นล่ะค่ะแต่มันก็ขึ้นง่ายอยู่แหละถ้าเรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลรักษาเขาเอาใจใส่เนาะทุกคนมันก็จะดีมากๆเลยปลูกต้นไม้ปลูกไปปลูกมาทุกคนโอ้ยมีอะไรร่างกายขาดคาเฟอีนก็เลยขับรถมาที่บ้านป้าวันนี้พาน้องอนามาด้วยนะคะทุกคนดูแล้วกันว่าการมาที่บ้านป้านี่มายังไงให้เหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์
เอาแล้วก็เสียบ
คักแมนหัน
ว่ามันมาสวนสัตว์เนาะหมวกก็คือ <laughs> สวนสัตว์
ไปจวนมาสัตว์มาหาสัตว์
สัตว์
เอาเด็กเข้าไปอีกนะแม่
เด็ก
ยับเข้าไปอีก
ขยับเข้าไปอีกลูกมันไม่ถึงลูก
สัตว์ไปหาสัตว์สัตว์น้อยไปหาสัตว์ใหญ่ ขยับเข้าไปอีกดิมันไม่กันหรอก มันมีไม้ พูดนะโอ้ย
<laughs>
เออ เอา
ยำอย่างเดียวมึงอีปากแม่
เอา กินแล้วก็เนาะเขามีความสุขเนาะ ไปเดี๋ยวอีกลูกเดียว
ป้าดให้เทียละหวีปะนี่มึงตายอีท้องอืด
พี่ไม่พี่ตั้งตั้งพี่อาตังอาตังตัง อ่ะ อีกลูกเดียว
หมดแล้วนะพอแล้วนะ
เออสัตว์น้อยมาหาสัตว์ใหญ่ สัตว์น้อยมาหาสัตว์แก่
<laughs>
ไป
มาหาท่านอาวุโส
มาท่าน ผมงอกเลย
ท่านอาวุโส
ผมงอกเลยเห็นบ่
หัวงอกแล้วท่านอาวุโส หัวปากแม่เออ
แต่ก้อนมึงหนึ่งผลเนาะแต่ก้อนมาว่า อ้วนก้อน
มันรุ่นน้องหนูเลยมันรุ่นน้องหนูเลยไปพอแล้วลูกมันกินแล้ว
ก้อนมึงหนึ่ง อะไรมาเหม็นขี้หมูมาแล้ว
เอาไม้มาเอาไม้มาเก็บไว้จะได้ใช้อีก bye bye ตองตองแล้ว
ไปตรง
bye bye นะตองตองนะ อิ่มแล้วนอนนะตองนังนะ
มาหุ้งคนละเครื่องกับไก่
ไปไป
พาน้องนาไปเที่ยวสวนสัตว์มา <laughs> ทุกคนไปดูหมูป่า <laughs> ไปซื้อกาแฟนั่นแหละ แล้วบ้านป้าเบลก็มีน้องปากแว่อยู่ท่านหนึ่งนะคะ เราก็เอากล้วยนานานะเขาชอบเอากล้วยไปให้กัน มีอะไรเขาก็จะไปแบ่งตองตองกินก็ชื่อตองตอง <laughs> แต่เบลเรียกปากแว่นะทุกคนนางกินเก่งเนาะก็น่ารักดีเวลาที่พาไปโอ้บ้านป้าเบลมีสัตว์เยอะทุกคนมีไก่มีหมูมีแมวเนาะแต่ก่อนนะมีหมามีอะไรเต็มมีกระรอกด้วยแต่ก่อนนะทุกคน กระรอกอะมันชอบกินเม็ดส้มโอเงี้ยแต่ก่อนมีแต่ว่าพอเอามาที่บ้านมันก็เข้าไปในป่าเนาะก็เลยไม่ได้เลี้ยงแต่ก่อนป้าเบลเลี้ยงเยอะทุกคนพวกสัตว์พวกอะไรแกชอบแต่ว่าทุกวันนี้ก็เหลือประมาณนี้แหละทุกคนอันนาก็ได้เห็นประมาณนี้ก็ชอบตองๆเดินไปคนเดียวก็มีนะบางทีหาไม่เจอแล้วพอไปเจออีกทีอ้าวนู่นอยู่คอกหมูนู่นต้องวิ่งตามไปตามอันนา <laughs> ตามแทบไม่ทันนะได้ Energy มาแก้วใหญ่ทุกคนค่ะเป็นอเมริกาโน่2ช็อตนะทุกคนเบลกินทุกวันเลยก็คือนี่แหละกินแล้วก็มันไม่ง่วงนอนหรือว่ามันเพิ่มแบบว่าบ่ได้กินมันเป็นซึมๆมันเป็นแบบแขนขาอ่อนแรงมันเป็นบ่มีแห้งมันเป็นง่วงนอนแต่ว่าพอได้กินเข้าไปแล้วคึกมากเลยจะบอกให้ <laughs> เบลก็จะเอาดินพวกเนี้ยมาใส่ตามรูต่างๆที่มันอยู่ในบ้านนะทุกคนจักรูอะไรเบลก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่ามันเป็นรูอะไรเนาะมันมีหลายเยอะมากในบ้านเบลก็เอาดินตรงนี้แหละใส่รถคันสีส้มของเราแล้วก็เอาไปเทตามมุมต่างๆแล้วก็เอาดินมาใส่ต้นไม้ตรงโคนต้นไม้อะทุกคนให้เขาเหมือนได้ดินใหม่อะไรแบบนี้ส่วนมุมนี้ทุกคนมันก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเบลอ่ะขนตรงนั้นไปใส่ตรงนี้ขนตรงนี้ไปใส่ตรงนั้น <laughs> น้องมันหลายอย่างมันก็ทำไปเรื่อยๆส่วนมุมนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะทุกคนเบลก็จะทำให้เขาเป็นแนวยาวชิดกำแพงมาเลยแต่ไม่ได้เอาดินสูงขนาดนั้นนะคะทุกคนค่ะก็เอาแค่แบบพอประมาณเพื่อที่จะว่าเราจะได้ไม่แบบใส่อิฐบล็อกเข้าไปเหมือนที่เบลทำอิฐบล็อกนั่นแหละทุกคนเอาใส่อิฐบล็อกเข้าไปเหมือนเราเติมดินเข้าไปเฉยๆอะไรส่วนดินที่มันยังเหลือมันยังเยอะถ้ามันเหลือเยอะมากๆเบลก็จะขนไปไว้ข้างหลังเพราะข้างหลังยังไงมันก็แบบ มันไม่ค่อยมีดินอยู่แล้ว แต่เบลก็เอาไปใส่ในโคนต้นไม้ด้วย มุมข้างบ้านด้วย หลังบ้านด้วย เอาไปเติมพวกรูอะไรต่างๆ เพราะโดนน้ำเข้าไปเซาะเข้าไปมันก็จะเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราก็ต้องแบบว่าป้องกันไว้พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เราก็สามารถอยู่กับมันให้ได้อะไรประมาณนี้แหละ ทุกคนก็เติมกันไป ถามว่าระแวงไหมก็ระแวงนะทุกคนก็ระวังตัวเอานะ มันถามมันเข้ามาในบ้านหรอกถ้าแบบไม่ใช่หน้าฝน ถ้าหน้าฝนมันมาอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำฝนมันตกเงี้ยมันก็จะออกมา เพราะว่ามันได้กลิ่นฝนมา มันก็กลัวว่าน้ำจะท่วมจมูกมันหายใจไม่ออกเงี้ยมันก็ขึ้นมาบนโบกจากขึ้นมาออกจากหูมาเรื่อยรูปหลำรูปหลำอยู่ข้างบนอะไรแบบนี้ <laughs> เราก็ระวังเอานะทุกคนถ้ามันไม่มีฝนหรือว่ามีอะไร ก็จะธรรมดาปกติทั่วไปเราเหมือนเราอยู่บ้านสวนเราก็จะค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะ มุมเนี้ยคือถ้าเราขนใส่เนี่ยแล้วก็ใส่รถเข็นมันเหนื่อยนะทุกคน แต่ว่าเบลค่อยๆเอาจอบนะขูดแล้วก็หว่านดินไปเรื่อยๆ <laughs> หว่านดินไปเรื่อยๆ มันก็จะให้มันเป็นแนวยาวๆมาแบบนี้ มันจะได้ไม่เหนื่อยมาก แต่ถ้าทำใส่ขนใส่รถแล้วก็เข็นโอ้ป้าดเบิดแห้งอีหลีเด้อค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็อยากทำแรงไม่มี แต่ว่าเบลก็อยากทำเฮ็ดจนเมื่อยเอา แต่ว่าก็อยากเฮ็ดจบบ่นนะว่าตัวเองอะเหนื่อยมาก แบบบ่นแต่ว่ามือนี่ไม่หยุดเลย ทำอันนี้เสร็จกวาดบ้านล้างจานซักผ้าทำไม่หยุดถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากเลย แต่ว่ามือเนี่ยเอาอยู่อย่างนั้นแหละทำอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> เป็นโรคจิตอะไรสักอย่างเบลไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เกลี่ยดินเกลี่ยไปเกลี่ยมาทุกคนอู้ยเบลก็เหนื่อยเบลนั่งพักก่อนนั่งพักแล้วมองมาที่ใต้ต้นละมุดเอ๊ะทำไมมุมนี้มันดูรกๆจังเลยก็เลยเดินมาดูทุกคน พอเดินมาดูอ่ะมันก็มีขอนไม้นานๆแล้วเราจะยกออกมันก็ยกไม่ออกเบลก็เลยเอาเลื่อยมาตัดลองดูพอตัดแล้วบ่ออกก็เลยเอาเขาเรียกขวานเนาะเอาขวานมาสับให้เป็นเศษฟืนไปเลย เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนมันไม่ออกอะทุกคนมันจะขุดยังไงมันมีแต่ดินอะเบลก็เลยเอาสับออกอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆชำแหละไปเรื่อยๆเบลยกพวกกระถางพวกอะไรอย่างนี้ออกนะ ถ้าเราแบบว่าทำให้ดีๆนะแบบดินมันไม่ทรุดลงไปเอาดินมาเทใส่เพิ่มนะ พวกต้นไม้เราสามารถปลูกพริกปลูกอะไรผักสวนครัวมุมนี้ได้อีกด้วยนะทุกคน เอาขอนไม้ออกเรียบร้อยเราก็จะเกลี่ยทุกอย่างให้เขาแบบว่าลงรอยสักนิดนึง เพราะว่าเบลจะเอาดินมาเติมใส่ตรงนี้ เพราะดินมันก็ยุบลงเนาะทุกคนโดนน้ำโดนอะไรมันก็ยุบลงกลัวว่ากำแพงมันจะพังก็เอาดินมาใส่เพิ่มเติมเบลขนดินมาใส่ประมาณ3รถแหละมุมนี้รถสีส้มๆเบลนะเบลก็เกลี่ยให้เขาเท่ากันแบบเป็นแนวยาวเบลจะไม่เกลี่ยมาหาตรงหินสีฟ้านะเบลจะทำเหมือนให้เขาเป็นแปลงเลยทุกคนประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาหินเอาก้อนหินมาโรยเพื่อที่จะกั้นไม่ให้ดินมันย้อยลงมาทุกคนเบลเห็นแผ่นที่ว่าเขาตอกตำปูใส่แล้วมันเหมือนเป็นที่กั้นของดินอ่ะสวยดีนะเบลว่าจะ ทดลองสั่งมาสักอันอยู่เพื่อแบบกั้นดินไม่ให้มันย้อยลงมาทุกคนเอาดินใหม่มาใส่ต้นไม้ด้วยนะคะมุมนี้ใส่ไปเลยค่ะมาโรยกะเพราก็ได้โหระพาก็ดีหรือเราจะเอาเขาเรียกอะไร มะเขือเทศมาปลูกก็ได้ทุกคนมันแดดดีแดดร่ำไรเนาะให้เขาเลื้อยไปในกำแพงนะเบลก็ว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคนจัดมุมจัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะมันก็จะสวยงามไปเลยแล้วดินใหม่พวกต้นฝรั่งต้นมะเขือของเราได้เจอดินใหม่ๆโอ้ยลองดูแหละเจริญเติบโตแน่นอนค่ะทุกคน ขนดินทั้งวันเลยทุกคนทำไปทำมามืดเร็วเร็วเนาะช่วงนี้เนาะเป็นอะไรวะทำไมแบบเราทำไปไม่ได้ดูเวลามันก็แป๊บเดียวก็มืดแล้วเบลก็ว่าจะทำซุกี้กินนะคะวันนี้ก็เลยแบบเห็นลูกมาเดินตามแม่หิวข้าวแม่หิวข้าวเบลก็เลยรีบมา เก็บผักนะทุกคน ผักกวางตุ้งแปลงนี้ทุกคนเพี้ยลงเยอะมากค่ะเบลก็เลยจะถอนออกให้หมดเลยเดี๋ยวเบลจะซื้อเมล็ดมาปลูกใหม่นะทุกคนให้เขาแบบว่า ขึ้นใหม่เลยเราจะเอาเนี่ยไปทำซุกี้ให้หมดเลยทุกคนโอ้ยมีผักแบบบ่ต้องซื้อเลยจ้ะไม่ค่อยได้ไปตลาดเลยทุกคนได้ซื้อแบบน้ำจิ้มมาซื้อลูกชิ้นมาด้วยเนาะเบลก็เอาลูกชิ้นเต้าหู้ปลาแล้วก็มีฮอทดอกว่าจะอบให้เด็กๆนะคะเอาไปอบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะจิ้มกับซอสมะเขือเทศก็อร่อยเหมือนกันเนาะเก็บผักเก็บอะไรไปด้วยต้มใส่ซุกี้โอ้ยก็แซ่บเหมือนกันเนื้อวันนี้เบลจะเก็บผักออกจากแปลงให้หมดแล้วนะคุณแล้วก็จะพรวนดินให้เขาอย่างดีจะตากดินไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะเพื่อให้เขาฆ่าเชื้อพวกดินให้มันแบคทีเรียหรือเขาเรียกอะไรที่มันแบบเชื้อราจะทำให้แบบรากผักเราเน่าเราต้องตากดินแบบยิ่งตากนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะทุกคนส่วนพวกรากพวกใบอะไรต่างๆเบลก็จะเอาไว้ตรงนี้ให้เขาเป็นปุ๋ยนะทุกคนก็จะตัดเอาเฉพาะใบที่ว่าเรากินได้เอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็เอาไปต้มเนี่ยทุกคนแซ่บเด้อกวางตุ้งฮ่องเต้อร่อยมากๆเลย
แม่หนูเสร็จแล้ววิ่งค่ะ แม่หนูเสร็จแล้ว
อ๋อหนูไปไหนคะ
แม่หนูไปซื้อของค่ะ
ค่ะได้อะไรบ้างคะ
หนูไปฮาโลวีนค่ะ
หนูไปฮาโลวีนด้วย
ใช่
โอ้สนุกไหมคะ
สนุกหนูไม่กลัว
โอ้หนูไม่กลัวเลย
ใช่
เก่งจังเลย
ไอที่บอกว่าอย่าไปฮาโลวีนไอที่เป็นว่าข้าม
เออ เหรอลูกเหรอ มาเต้นให้ดูหน่อย
เราก็ร้องเพลงอะไรไม่รู้ ผสมน้ำเฉยๆ ไม่เคยรู้สึก ล้างนะ
เออเออเออ
มันเต้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันจะมีนี้
มันเต้นแบบนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ เต้นแบบนี้ที่มันเต้นแบบนี้
เลย ไม่รู้ทำไมเต้นแบบนั้น
แม่ครับหนูไปฮาโลวีนกันมานะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เห็นแปลงผักเล็กๆแบบนี้ทุกคนอู้เต็มกะละมังเลยนะเบลคิดว่ามันจะไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่ามันห่างกันมันถี่กันมากเนาะแต่พอเราตัดไปตัดมาเอ้าเต็มกะละมังเลยจะกินหมดไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็แบ่งใส่ถุงเอาไว้กินแบบสักรอบสองรอบนะเอาต้มใส่มาม่าก็ดีเอาไปใส่แกงอ่อมก็เลิศทุกคนทำซุกี้ยากี้นี่แบบโอ้ฉ่ำมากจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปละคุณเอ้ย <laughs> ว่าเลยน้ำลายออกค่ะ เก็บผักเก็บอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนเก้าอี้คู่ใจใช้มาตั้งแต่ห้องเช่าทุกคนอุ้ยเอาไปนั่งซักผ้าอันดับแรกแล้วนั่งล้างจานอันนี้คือไปไหนไปด้วยกันนั่งปลูกผักนั่งดายหญ้าก็คือเก้าอี้ตัวนี้นั่งสบายแล้วก็ทนทานด้วยรับน้ำหนักได้ดีหญิงสาวน้ำหนักอายุ80บ่แม่น <laughs> น้ำหนัก80ค่ะทุกคนค่ะป๊าดเก้าอี้อันนี้ก็ทนทานถ้าจะซื้อแบบธรรมดาอันละ30บาทบ่ได้เด้ต้อง100กว่าบาทเท่านั้นก็จันรับแรงกระแทกไม่ไหวค่ะ <laughs> บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนเราก็จะต้องจุดไฟเพื่อที่จะทำกับข้าวต้มน้ำต้มอะไรให้ลูกอาบนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้บ่เปลืองแก๊สเปลืองหยังเลยค่ะติดเตาไฟแห้งทุกคนก็คือได้ฟืนได้อะไรมากับใบไม้ใบไหลเศษไม้เล็กๆเนาะเอามาก่อฟืนก่อไฟแล้วก็เอาฟืนด้นใหญ่ๆนะอันใหญ่ๆนะเอามาใส่แบบนี้มันก็จะทำให้เราแบบก่อไฟได้ง่ายขึ้นเนาะทุกคนแล้วก็ต้มน้ำต้มอะไรนะโอ้ยสุดยอดเลยนะคะบ่ต้องเปลี่ยนแก๊สเลยเติมแก๊สทีหนึ่งอ่ะขนาดแก๊สปิกนิกอันเล็กๆนะทุกคนเติมครั้งหนึ่งก็ต้อง190บาทนะที่เบลเติมไปได้ถังใหญ่โอ้โหหลายบาทอยู่ละทุกคนเนาะทุกวันนี้เบลก็จะใช้แก๊สให้มันประหยัดประหยัดเลยนะทุกคนตอนแรกที่เราอยู่ห้องเช่าอ่ะเราก็ไม่มีพื้นที่ในการจุดไฟเนาะแต่เนี่ยมีพื้นที่ในการจุดไฟเตาทงเตาถ่านอะไรไปก็จุดไปเรื่อยถ้ามันบ่เร่งรีบปันใดเฮาก็ใส่แบบนี้เลยค่ะต้นไม้ที่เบลซื้อมาเหลืออีก2ต้นนะทุกคนเป็นต้นส้มโอพันธุ์สีขาวพันธุ์ สีทองแล้วก็แตงกวานะคะมันจะเป็นสีขาวสีขาวนี่อร่อยนะทุกคนแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยเบลจะเอาไปปลูกหน้าบ้าน2ต้นนะถัดมาจากต้นลิ้นจี่นั่นแหละทุกคนปลูกให้มันไม่โตมากนะถ้าต้นส้มโอมันก็จะแบบว่าดูแลง่ายสักนิดหนึ่งมันไม่ลามไปหาสายฟงสายไฟปลูกไว้หน้าบ้านก็ เขาบอกว่า มันดีนะปลูกส้มไว้หน้าบ้านเนี่ยของเฮาธรรมชาตินะถ้าบ้านคนแบบว่ามีกระตังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาซื้อส้มต้นเล็กๆมาไว้หน้าบ้านของเฮาบอจะส้มโอส้มโอส้มโอ ใหญ่ใหญ่นะคะ ของเฮาต้องเน้นของใหญ่แล้วก็ใหญ่เท่านั้น เพราะว่าคนปลูกกะโตบักใหญ่เลย <laughs> ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยทุกคน อุ้ย หิวจนว่ามือสั่นค่ะ เหนื่อยมากเลยทุกคน วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าป๊าดเบิดแฮงค่ะ หมดแรงมากๆเลย เบลต้องเติมพลังเข้าร่างกายสักหน่อยค่ะ เพราะว่าข้าวเที่ยงเบลก็ไปกินข้าวเหนียวกับปลาร้า แล้วก็ถั่วฝักยาวที่บ้านพี่ แค่นั้นแหละนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย แล้วพอมาถึงตอนเย็นอะ เราก็มาต้มสุกี้นี่แหละหม้อหนึ่ง เอิ้นหลาน เอิ้นเอื้อย เอิ้นพี่อ้าย เอิ้นยายมากินนำ กะบ่มาค่ะ เอื้อยข่อย พี่สาวเบลก็ไม่กินอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าท้องอืด หลานเบลก็กินแค่นั้นแหละทุกคน ก็ประมาณนี้ ส่วนหม้อนี่ก็คือสิได้กินจักสามมื้อแหละเบลว่า <laughs> ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยเนาะทุกคน เบลก็ต้มน้ำไว้ให้เด็กๆอาบน้ำนะคะ พอน้ำร้อนเราก็ให้เด็กๆไปอาบน้ำอาบท่าอะไรให้เรียบร้อยทุกคน ตัวเบลเองก็คันมากๆเลย เพราะว่าเราทำสวนมาทั้งวันเลยนะ เบลไม่ได้ไปส่งของนะคะ วันนี้ใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ได้เลยนะคะ พวกพริกแกงกะปิ แล้วก็กุนเชียง แซลมอน อกไก่ ปลาสลิด มีพร้อมส่งนะคะ ส่วนมะขามต้องรอหน่อยนะคะ ที่ใครสนใจมะขามก็คือมะขามต้องรอสักนิดนึง เบลก็เก็บกวาดอะไรเรียบร้อยนะทุกคน ก็ไปชำระร่างกาย ทาคงทาครีม แล้วก็พาเด็กๆเข้านอน ทุกคนนอนประมาณ 3 ทุ่ม โอ้ย นอนหัวลงหมอนหลับเป็นตายเลยทุกคน ฝันทีนี้ฝันไปเรื่อยเปื่อย ฝันว่าผู้บ่าวมาขอเบอร์ ปาดโธ่ <laughs> คิดสงสัยเราวิตกจริตมากเกินไป <laughs> นะจ๊ะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ